สวัสดีค่ะ ซัน อัญธิมาภรณ์ หมีนหวังค่ะ หนูเป็น ไอ เอส พื้นที่โซนสมุทรปราการค่ะ สาขาที่หนูดูแลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก สาขาค่ะ ก็จะได้แก่สาขาที่หนึ่งก็จะเป็นสาขาสำโรงเหนือ สาขาที่สองก็จะเป็นสาขาบิ๊กซีสำโรงสองค่ะ ส่วนสาขาที่สามก็จะเป็นสาขาเทพารักษ์ สาขาที่สี่ก็จะเป็นสาขาเมืองใหม่บางพลีค่ะ ส่วนสาขาที่ห้าก็จะเป็นสาขาบางบ่อและสาขาที่หกค่ะ ก็จะเป็นสาขามหาวิทยาลัยหัวเฉียวค่ะ ค่ะ วันนี้หนู มาวางแผนการทำงานร่วมกับทางผู้จัดการสาขาเป็นสาขาบิ๊กซีสำโรงสองค่ะ ก็คือผู้จัดการอัคคสาวลักษณ์นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการอัคคสาวลักษณ์ค่ะ วันนี้หนูต้องขออนุญาตรบกวนเวลาของทางผู้จัดการสักครู่หนึ่งนะคะ พอดีวันนี้ค่ะหนูเข้ามาอัปเดตในส่วนของตัวผลงานยอดขายของสาขาในช่วงเดือนที่ผ่านมา รวมไปถึงผลงานยอดขายของทั้งหมดนะคะของเป้าปีที่ได้รับมาที่เราสะสมมาตั้งแต่ ต้นเดือนมกราจนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ และนอกจากนั้นค่ะผู้การวันนี้หนูยังมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นดีๆที่มีอยู่ในขณะนี้ค่ะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับทางผู้การอีกครั้งด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาตัวโปรโมชั่นว้าวๆตัวนี้ค่ะ ไปต่อยอดการขายกับลูกค้าได้อีกหนึ่งตัวช่วยเลยค่ะ ค่ะผู้การคะในส่วนของตัว ผลงานของเดือนที่แล้วอะค่ะ ทางสาขา ยังไม่มียอด Active เข้ามานะคะในส่วนของตัวเดือนที่แล้วอะค่ะ หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในส่วนของเดือนที่แล้วอะค่ะ เราติดอะไรกัน เพราะหลังจากที่เราได้มีการมา tag on หรือว่าพูดคุยกันตลอดนะคะ ก็น้องๆทุกท่านก็ทำการบ้านได้ดีมาเสมอนะคะ เพราะปกติแล้วของสาขาผู้จัดการนะคะ สาขาบิ๊กซีสำโรงสองอะค่ะ เราจะมี Big Case ทุกเดือนเลย ถูกไหมคะผู้การ ใช่ค่ะ แต่เดือนที่แล้วเป็นเดือนที่เราไม่มี Active Sale เลย แล้วก็ไม่มียอดแบบ Issue Approve เข้ามาเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้เรามาเริ่มกันใหม่ เพราะว่าหนูอะดูจากตารางผลงานรวมของสาขาแล้วอะค่ะ สาขาทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ สาขาบิ๊กซีสำโรงสองค่ะผู้การอ่าเรารับเป้าอยู่ที่สี่ล้านสามนะคะเป้าปี
เชิญหมายเลขสี่
ซึ่งตอนนี้ค่ะเราทำมาตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันนะคะ
หนึ่ง หนึ่ง ที่ช่อง สี่ ค่ะ
อยู่ที่ยอดสามล้านเจ็ดแล้วค่ะ
เชิญหมายเลขสี่
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ที่แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สี่ ที่ช่องห้าค่ะ
เราขาดอีกนิดเดียวค่ะถ้าเป็นเบี้ยก็อยู่ประมาณสักหกแสนถึงหนึ่งล้านบาทค่ะเราก็จะเข้าเป้าปีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะผู้จัดการค่ะใช่ค่ะงั้นวันนี้เรามาวางแผนพิชิตเป้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และผลักดัน Active Sale ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ติดติดกันเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะภายในระยะเวลาที่สั้นที่สุดด้วยกันนะคะค่ะอ่าผู้การสามารถแนะนำหนูได้เลยนะคะว่าการต้องการที่จะให้เพิ่มเติมหรือต้องการที่จะแพลนแผนงานไปในรูปแบบไหนค่ะอ่าใช่ค่ะเหมือนที่ผู้การบอกเลยอันนี้หนูเห็นด้วยนะคะหนูมองว่าผู้การควรจะกระจายยอดที่เราขาดอยู่อะค่ะให้กับทางทีมสาขาไม่ว่าจะเป็น ซี เอช อาร์ พี บี โอ เอ มอส รวมไปถึงน้องที่ไม่มีลายเส้นแล้วก็มีลายเส้นน้องที่ไม่มีลายเส้นเราสามารถให้เขา refer ลูกค้าที่มาทำธุรกรรมหน้าเคาน์เตอร์อะค่ะให้กับพี่ๆที่มีลายเส้นได้นะคะใช่ค่ะเพราะว่าพี่ที่มีลายเส้นของทางสาขาค่ะผู้จัดการเรามีด้วยกันทั้งหมดห้าท่านถ้ารวมกับทางผู้จัดการแล้วก็จะเป็นหกท่านค่ะอย่างที่ผู้การบอกเลยค่ะคือสาขาบิ๊กซีสำโรงสองของเราเนี่ยค่ะเราทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูอะเนี่ยค่ะจากที่หนูดูผลงานย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะสาขาทำผลงานได้ดีมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของสาขาก็จะเป็นลูกค้าที่มีกำลังแล้วก็มีแต่ big case ทั้งนั้นเลยอะค่ะแต่ว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้ค่ะเรามีการแข่งออนแล้วก็หนูสังเกตดูว่าเรามีการแบบน้องๆในสาขาหรือพี่ๆเอมอสเองอะค่ะพี่ๆซุปเองอะค่ะเอา lead ลูกค้าออกมาวิเคราะห์แมทาร่าอยู่สม่ำเสมอมันก็เลยอาจจะทำให้เราได้เจาะลูกค้ารายใหญ่ได้ดีโดยเสมอมาค่ะแต่ช่วงหลังๆเหมือนอ่าชิงช่วง อย่างเดือนที่แล้วอะค่ะหนูรู้สึกว่าการวิเคราะห์ lead ของเราหายไป การนำเสนอลูกค้าที่มาทำธุรกรรมที่สาขาอย่างสม่ำเสมออะค่ะน้อยน้อยลงไม่ค่อยมีการแบบ tag on ลูกค้าแบบสม่ำเสมอเหมือนช่วงเดือนก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหรือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ เรา ทำให้เราแบบยังอ่ายังปิดเคสของเดือนที่แล้วไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้นะคะผู้การ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเหมือนที่ผู้การแจ้งเลยหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเป้าหมายของเราเดือนนี้คือเราจะ กระจายยอดเป้าที่เราขาดนะคะให้แต่ละคนตามตำแหน่งแล้วก็หนูขอแบบ เอ่อหนูแนะนำว่าเราเน้นไปที่แบบประกันตัวแปดสิบแปดเป็นหลักไปเลยไหมคะ เพราะว่าเอ่อทำไมถึงเป็นแปดสิบแปดอย่างที่ทุกทุกคนในสาขาหรือว่าทุกๆท่านทราบอยู่แล้วว่าตัว แปดสิบแปด
เชิญหมายเลข
เป็น เป็นอีกหนึ่ง product ที่เราสามารถที่จะ
หนึ่ง หนึ่ง ห้าที่ช่อง
ไปถึงเป้าที่เราขาดได้ไวมากขึ้นนะคะแล้วก็เราก็เน้นให้น้องอ่ะเอา
เชิญหมายเลข
lead ที่น้องมีอยู่อะค่ะมาวิเคราะห์แมนฮาร่า
หนึ่ง หนึ่ง ที่ช่องห้า
แล้วก็ดูลูกค้าที่มีกำลังซื้อแล้วก็ทำการนัดพบให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะไปทำการปิดเคสให้มากขึ้นค่ะผู้การ ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะเหมือนอย่างอ่า พี บี โอ ของของผู้การนะคะก็จะมีพี่นุ่นกับน้องเบลใช่ไหมคะส่วนพี่นุ่นกับน้องเบลอ่ะหนูมองว่าพี่นุ่นเป็น พี บี โอ ที่มีผลงานด้วยดีมาอย่างสม่ำเสมอ และอีกอย่างคือ พี่นุ่นนะคะเขามีลูกค้าที่เป็น ลูกค้ารายใหญ่ๆทั้งนั้นแต่ถ้าสมมติว่า พี่นุ่นแบบนัดลูกค้าได้มากขึ้นนะคะโอกาสที่เราจะปิดลูกค้ามันก็จะมีมากขึ้นแต่ว่าเหมือนเดือนที่แล้วเหมือน พี่นุ่นเขา อาจจะด้วยการที่เขาพักร้อนหรือว่า อ่านัดลูกค้าไม่ได้ก็เลยทำให้เดือนที่แล้วผลงานของพี่นุ่นค่อนข้างลดลงไปอะค่ะผู้การ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันใหม่แล้วก็ เราก็กระจายยอดที่ผู้การขาดอยู่หนึ่งล้านนะคะ ไปให้แต่ละท่านแต่ละตำแหน่งตามที่ผู้การต้องต้องการกระจายยอดเลยแล้วก็เราเน้นไปเลยที่แบบแปดสิบแปดเป็นหลักนะคะเพราะว่าตัว The Treasure อะค่ะผู้การตัวแปดสิบแปดตัวเนี้ยค่ะตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่แล้วก็โปรโมชั่นที่ อ่า ให้กับลูกค้าตอนนี้ cashback ตอนนี้ค่ะเป็นโปรโมชั่นที่แบบ ลูกค้าทำเบี้ยล้านหนึ่งอะค่ะลูกค้าได้ cashback ห้าหมื่นเลยนะคะผู้การ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะงั้นแนวทางแก้ไขของเรานะคะผู้การหนูก็เลยหนูว่าอยากจะนำเสนอแนวทางแก้ไขกับทางผู้การว่าหนูขออนุญาตผู้การอะค่ะมาทำเซลล์คลินิก กับทางพี่ๆน้องๆในสาขาได้ไหมคะ อ๋อเซลล์คลินิกของหนูก็คือหนูขอแบบอ่ามา coaching แบบ one on one นะคะแบบอาจจะมี refresh แบบประกันโดยหลักๆแล้วเราก็จะเน้นไปที่ The Treasure แปดสิบแปดทับแปดเป็นหลักซึ่งเพราะว่าเหมือนที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าตอนนี้ค่ะโปรโมชั่นอ่ะตัว The Treasure แปดสิบแปดนะคะตอนนี้โปรโมชั่นดีดีค่ะล้านหนึ่งลูกค้าได้ cashback ห้าหมื่นเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะได้รู้ด้วยว่าตอนนี้ค่ะอ่าน้องแต่ละท่านที่มีลายเส้นในการนำเสนอการขายของลูกค้าค่ะน้องมีความชำนาญในตัวของแบบประกันแต่ละแบบมากน้อยแค่ไหนถ้าอ่ะน้องบางท่านอาจจะ ไม่ถนัดตัวแบบประกันตัวอ่าตัว Happy Retire แปดสิบห้า หรือว่าตัวเอ้ยตัว Smart Retire แปดสิบห้า ตัวนี้ค่ะเราก็จะได้อ่าผลักดันน้องเข้าไปอีกอ่าทำการฝึกฝนไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีแน่นอนค่ะการลดหย่อนภาษีต้องมาแล้วค่ะการ ใช่ค่ะงั้น โอเคนั้นเดี๋ยวหนูขอทำแผนสรุปนะคะผู้การว่าวันเนี้ยที่เราต้องการทำร่วมกันกับทางสาขาเพื่อพิชิตเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเราจะมีการ call lead มากขึ้นแล้วก็จะมีการเอา lead นะคะมาวิเคราะห์แมนทาร่าแล้วก็ เน้นไปที่ The Treasure แปดสิบแปดทับแปด เป็นหลัก นะคะแล้วก็เป้าที่ผู้การขาดอยู่หนึ่งล้านนะคะผู้การก็จะนำมากระจายกระจายให้กับเซลล์แต่ละท่าน ตามความเหมาะสมของผู้การเลยนะคะ งั้น หนูมองว่า feedback ที่จะได้รับกลับมาค่ะเราได้มากกว่าหนึ่งล้านที่ผู้การต้องการแน่นอนถ้าเราทำตามที่ผู้การวางแผนงานนี้ไว้อะค่ะ ใช่ค่ะงั้น สำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดการอาขาเสาวลักษณ์มากเลยนะคะที่ให้หนูได้มีโอกาสมา ทำแผนงานร่วมกับทางผู้การแล้วก็ต้องขอ ขอโทษผู้การด้วยที่รบกวนเวลาในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันค่ะผู้การแล้วเราจะพิชิตเป้า ปี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้แล้วก็หวังว่าเราจะต้องไปมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้การมีอะไรตรงไหนที่อยากจะให้หนูช่วย support หรือว่ามีตรงไหนที่อยากแนะนำหนูเพิ่มเติมไหมคะหนูยินดีพร้อมที่จะ support แล้วก็ทางทีมครูก็ยินดีที่จะช่วย support สาขา ด้วยความยินดีค่ะผู้การ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ